โอเค สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรยาโชคชัยอนันต์พรนะคะเอ่อตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อันนี้เป็นประวัติการรับราชการนะคะ รับราชการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ปัจจุบันก็ประมาณ สิบ สิบห้า ปีค่ะ ชั่วโมงในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ถ้าตามหลักสูตรเนี่ย ก็จะเป็นไทยปสอง ห้า ชั่วโมง คณิตปสอง ห้า ชั่วโมง แล้วก็คณิตปสาม อีก ห้า ชั่วโมง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเสริมคาบติวอะไรเงี้ยค่ะ พอมาคิดจากคาบมาเป็นชั่วโมงแล้วอาจจะได้ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงค่ะ หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมายก็คือคุณครูประจำชั้นปสอง แล้วก็ทำงานวิชาการฝ่าย เอ่อ ฝ่ายวิชาการปหนึ่งถึงปสามค่ะ ในด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ ตอนก่อนที่จะเปิดภาคเรียนก็คือเราจะทราบก่อนแล้วว่าเราได้สอนวิชาอะไรก็จะเป็นการ เอ่อ ทำกำหนดการสอนหรือที่ผอ.เรียกว่า year plan ละประมาณนั้นนะคะ ทำ ทำทุกอัน ทำทุกวิชา สาม สามรหัส พอทำกำหนดการสอนเสร็จแล้วก็ทำแผนครบทุกวิชาทั้งไทยและก็คณิตทั้งสองชั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการ การเรียนการสอนเนี่ยก็ ก็คือศึกษาจากสำนักพิมพ์หรือว่าที่น่าสนใจที่ ที่ ที่เหมาะกับทั้งแบบเรียนเราแล้วก็เหมาะกับเด็กเราด้วยค่ะ ก็ออกแบบจากอันนู้นอันภาษาสำนักนี้อะไรมาผสมกันมาเป็น เป็นตัวเรา เอ่อ ในเรื่องของการใช้สื่อนวัตกรรมก็จะมีการสร้างสื่อ PowerPoint โชว์ขึ้นบนจอเป็นสื่อจับต้องได้อะไรตามที่บทเรียนต่างๆจะเหมาะสมนะคะ ในหลังจากที่เวลาเราสอนแล้วเรา เราเอ่อประเมินผลได้ว่าเด็กจะต้องขาดอะไรขาดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำพวกสื่อเอ่อแผ่นบัตรคำหรือว่าป้ายชาร์ตสูตรคูณอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งจำเป็นจำเป็นก็จะทำเพิ่มขึ้นภายหลังจากการที่ได้เข้าเจอเด็กแล้ว เอ่อก่อนที่เราจะก่อนที่จะสอนจริงๆเนี่ยหนูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนจากเด็กปหนึ่งนะคะ แต่จะวิเคราะห์ได้แค่ปสอง วิเคราะห์เอาผลการเรียนของเด็กปหนึ่งปีที่แล้วมาเป็นเด็กปสองว่าใครอยู่กลุ่มเก่งกลุ่มกลางกลุ่มอ่อน แต่พอพอเราเราอะคิดในใจแล้วว่าโอเคกลุ่มเก่งมีดังต่อไปเนี้ย แต่ผลออกมามันไม่ได้เก่งตามไม่ได้เก่งตามที่ที่จัดคะแนน เนื่องจากว่าอันนี้วิเคราะห์เองว่าเนื่องจากว่าคุณครูที่สอนปหนึ่งทั้งสองห้องเนี่ยภาษาไทยอะคนละคนกัน เพราะฉะนั้นการประเมินผลอะมันไม่เหมือนกัน เก่งห้องนึงได้เก้าสิบแปดกับอีกห้องนึงเก้าสิบห้าไอ้เก้าสิบห้าดันอ่านออกเขียนเขียนเก่งกว่าไอ้เก้าสิบแปดเนี่ยค่ะ ก็เลยผลการวิเคราะห์ผู้เรียนตอนตอนต้นที่ทำก่อนที่จะเจอเด็กอะจะไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงตามจริงสักเท่าไหร่ แต่กลุ่มอ่อนเนี่ยตรงเลย ใครอ่อนก็คืออ่อนตามที่วิเคราะห์มาเลยค่ะ พอรู้ว่าวิเคราะห์อันเนี้ยไม่ได้ เราก็จะวิเคราะห์ใหม่ละเทอมหน้าวิเคราะห์ใหม่อีกทีนึง แต่การวิเคราะห์ของปสองเทอมหน้าเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มเก่ง กลุ่มกลาง กลุ่มอ่อน แล้วก็กลุ่ม แอล ดี ซึ่งซึ่ง แอล ดี อ่ะ ยากที่จะเป็นกลุ่มอ่อน เพราะว่าเขาได้หน้าลืมหลัง บางทีสอนห้านาทีเอง อีก อีกแป๊บหนึ่งจำไม่ได้แล้ว แก แอล ดี ถ้าจะ ถ้าจะ พัฒนาต้องแบบเริ่มใหม่อยู่บ่อยๆ แม้กระทั่งการเขียน ตัวหนังสือภาษาไทยพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการจัดบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ก็ เน้น ความเป็นระเบียบความสะอาด ก็จะมีการปลูกฝังให้เด็กเนี่ย เอ่อ รับผิดชอบพื้นที่ส่วน ส่วนตัวก่อนณเทอมนี้นะคะ ส่วนตัวหมายความว่าในลิ้นชักโต๊ะเนี่ยให้เขาเก็บให้เป็นระเบียบ ซ้ายขวาจะกองไหนให้มันตั้งตรง แล้วก็พื้น พื้นใต้โต๊ะของตัวเอง เก็บขยะทุกครั้งก่อนที่จะกลับบ้าน ในเรื่องของการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนนะคะ ก็จะมี เอ่อ แบบประเมินต่างๆ ตั้งแต่การเช็คเวลาเรียน การเช็คผลการพัฒนาผู้เรียนในทุกวิชานะคะ ก็จะทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอพร้อมที่จะประเมินผลอยู่ ตลอดเวลา ค่ะ ในการติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็จะมีการให้คำแนะนำผู้ปกครองช่วยเหลือเด็กพวก เอ่อ เจ็บป่วยไข้เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราดูแลอยู่แล้วถ้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ก็มีการไปเยี่ยมบ้าน แต่อันกรณีเนี้ย ไม่ใช่กรณีเยี่ยมบ้านพิเศษนะ เป็นกรณีไปตาม เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนเนี้ยทำไมหยุดเยอะ แล้ว feedback ของเพื่อนๆก็บอกว่าหยุดเล่นหยุดเล่นอะไรเงี้ย แล้วพอดี มันพอจะเดินไปได้วันนั้นก็เลยเดินไป โอเค หยุด หยุดแบบไม่มีเหตุผลจริง เนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ย เอ่อ ให้ท้าย สนับสนุนเหมือนกับว่าพี่ก็ พี่ก็ไม่สบายน้องก็ไม่สบายตัวเองเป็นคนกลาง ก็หยุดก็หยุดไปอะไรเงี้ย แล้วเขาหยุดเยอะ ก็เลยได้ไปตามที่บ้าน จากนั้นก็ไม่ ไม่ค่อยหยุดอีกเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าคือถ้าเราลงไปแล้วเหมือนผู้ปกครองรู้ว่าเราเอาจริง เขาก็ เขาก็จริงจัง ต่อไปในด้านงานส่งเสริมอื่นๆนะคะ ก็จะมีงานวิชาการช่วยฝ่ายวิชาการ เอ่อ เอ่อ รับหน้าที่รวบรวมข้อมูลรายงานซานะคะ แล้วก็ทำงานประกันคุณภาพค่ะ อันนี้เกี่ยวกับ เอ่อ ความร่วมมือของเครือข่ายผู้ปกครองหรือว่า เอ่อ หน่วยงานภายนอกก็ เป็นผู้สนับสนุนงานต่างๆนะคะ ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าของงานฝ่ายสัมพันธ์ชุมชนสักเท่าไหร่ค่ะ คือเขามีอะไรให้ช่วยก็ช่วยช่วยกันไป ส่วนด้านการพัฒนาตนเองนะคะ ก็จะมีการอบรมในในรอบปีนี้นะคะ มีการอบรมทั้งหมด ห้า รวมทั้งออนไลน์แล้วก็ เอ่อ อบรมเข้าอบรม onsite จริงๆนะคะ จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ทั้งที่เขตด้วยทั้งออนไลน์ด้วย ผลการอบรมนะคะ อันที่สามารถนำมาใช้ได้จริงๆ แล้วเราก็ต้องใช้ก็คือสเตเอ่อบ้านวิทย์น้อย และอันนี้ก็คือทักษะชีวิต และอันนี้ก็คือ จิตนักจิตประจำโรงเรียน ค่ะ อีกอันนึงอบออนไลน์ อันนั้นเหมือนจะเป็นของสพทซึ่งพูดถึงเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลนะคะค่ะเขาก็จะเน้นเกี่ยวกับ ให้วัดในเชิงของพัฒนาการ เพราะว่าเด็กบางคนอ่ะ มันจริงๆก็คือมันไม่สามารถที่จะบรรลุตัวชี้วัดได้ แต่ว่าให้มองในเชิงของพัฒนาการแทนว่าจากจากหนึ่งมาเป็นสองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้ผ่านเลื่อนชั้นไป ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการก็จะมีการ พี แอล ซี ใน สายชั้นนะคะ แล้วก็ พูดคุยเกี่ยวกับในกลุ่มสาระต่างๆ ด้านต่อไปก็คือนำความรู้ทักษะที่ได้มาพัฒนาตนเองก็คือ ผลจากการอบรมต่างๆค่ะ ก็เอามาปรับใช้ใน กระบวนการการเรียนการสอนค่ะ อันนี้ก็เป็นบอร์ดที่เสริม สำหรับเด็กปสอง คือบางอย่าง ก็ต้องท่องจำก่อนท่องทุกวัน ค่ะ อย่างสระอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ไม่รู้สระเอียคืออะไร แต่ให้ท่องไปก่อนว่าสระเอีย เปีย ถ้าเขารู้ว่าสระเอียเปียที่แบบจำได้อะเขาก็จะไปดูว่าไอเด็กผมเปียสระเอียเขียนแบบนี้อะไรเงี้ย กว่ากว่าจะเป็นบอร์ดอันเนี้ยก็ไปตอนแรกเป็นสระอะสระอาเฉย ดูแล้วไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะว่าก็ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าสระอะไรอยู่ตรงไหนหาไม่เจออ่ะก็ไปหามาจนได้ อันนี้หามานะคะ ไม่ได้ไม่ได้คิดภาพเอง หามาเอาที่มีภาพมาด้วยก็ช่วยช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะค่ะ โอเค ในเรื่องของประเด็นท้าทายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงเป็นหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ โดยใช้เทคนิค จี แพท ไฟว์ Step กับ Bar Model ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป้าหมายก็คือ อยากให้ผลของการ ทำข้อสอบ ผลของการเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเนี่ย ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ วิเคราะห์ให้มันถูกต้อง ค่ะ เป้าหมายก็คือนักเรียนร้อยละแปดสิบมีพัฒนาการ ในการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ผล ลืมจากปัญหาปัญหาที่เอาเรื่องนี้มาทำเพราะว่าพอเราเรียนจบแล้วเรามีสอบท้ายหน่วยใช่ไหมคะคะแนนก็ผ่านอยู่แต่ว่ามันผ่านแบบเลี่ยเลี่ยเตี้ยๆหน่อยส่วนไอเด็กไม่ผ่านก็เยอะค่ะแล้วคราวนี้ก็เริ่มอ่ะเอามาติวพอติวเสร็จ ก็เหมือนจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้อย่างมากขึ้นแบบน่าชื่นใจอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่าวิเคราะห์ไม่เป็นว่าอันไหนบวกอันไหนลบอันนี้แค่บวกกับลบนะคะก็เลย ไปดู พวกเอกสาร ว่าเขาแก้ปัญหากันยังไงโดยพื้นฐานของคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะใช้หลักของโพยาซึ่งมันเป็นการแก้หาเออ แก้โจทย์ปัญหาสี่ขั้นตอนไอ้ bar model อ่ะมันไม่เชิงว่าจะเป็นสี่ขั้นแบบเป็นเทคนิคอะไรแต่มันมันอยู่ในขั้นตอนของการวิเคราะห์ซึ่งให้เด็กอ่ะวาดเป็นบาร์ขึ้นมาว่าถ้าบาร์เอามาชนกันแสดงว่าเขาเอามาบวกนะถ้าบาร์หาส่วนต่างหาช่องเล็กช่วงเล็กๆตรงนี้แปลว่าเอามาลบการใช้บาร์เข้ามาค่ะมันเหมือนมันเป็นรูปธรรมของโจทย์ปัญหามากขึ้น ค่ะไม่ได้แบบคิดลอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอา bar model เข้ามาเชื่อมกับเทคนิคการสอน G แพด ไฟว์ Step อยู่ในขั้นของการการวิเคราะห์แล้วก็การนำไปใช้ ค่ะผลของการ การตอน อันสอนเนี่ยจบไปแล้วนะคะพอหนูรู้ว่าหนูจะทำเรื่องนี้หนูก็เลย สร้างคำ เอ่อสร้างข้อสอบขึ้นมาใหม่สามสิบข้อแล้วก็ให้ทำก่อน ผลผลการทดสอบก่อนที่จะใช้ bar model เข้ามา ปรับนักเรียนอะผลอยู่ที่เฉลี่ยจากสามสิบข้อคือได้สิบสอง ได้สิบสองข้อ ค่ะแล้วหลังจากที่ใช้ bar model เข้าไปและสอบใหม่ฉบับเดิมก็ได้มาเป็นเฉลี่ยสามสิบสามคนคือถูกทั้งหมดสิบแปดข้อซึ่งเอาจริงก็ถือว่ายังยังน้อยอยู่ถ้าเทียบเป็นร้อยละคือร้อยละหกสิบเองแต่คราวนี้คือ เอ่อผลของการประเมินเนี่ยเราประเมินที่ว่าเราดูที่พัฒนาการ คนที่พัฒนาการขึ้นเนี่ยเราก็จะนับคนนั้นค่ะคนที่พัฒนาการขึ้นมีพัฒนาการอยู่ยี่สิบเจ็ดคนในหกคนที่ไม่พัฒนาคือจะมีสามคนที่เป็น แอล ดี สามคนเนี้ย คือถึงขั้นแบบต้องบวกเลขแบบบวกเลขใหม่เลยอ่ะหนึ่งไม่เกินห้าเงี้ยแล้วก็อ่านไม่ออกการอ่านไม่ออกของเด็กอ่ะก็จะไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าจะบวกหรือจะลบอย่างเงี้ยค่ะสามคนส่วนอีกสามคนไปเปิดดูแล้วว่าทำไมได้น้อยซึ่งจริงๆ ไม่ควรได้น้อยเพราะว่าทำข้ามหน้าคิดว่าตัวเองอ่ะ ทำเสร็จหมดแล้วข้ามไปเลย น่าจะประมาณห้าข้อหน้าหนึ่งห้าอีกหน้าหนึ่งหกสิบกว่าข้อไม่ได้ทำเลยก็เอาพอ ตอนแรกว่าจะไปให้ทำใหม่แต่ก็ โอเคมันผลมันก็ตอบผ่านของเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้กลับไปแก้ไขผลของไอเด็กสามคนที่เขาที่เขาไม่ได้ทำข้อสอบจนครบอะค่ะ ก็ถือว่า bar model เป็น เป็นจุดหนึ่งที่สามารถแทรกเข้าไปในเทคนิคการสอนที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะคะแล้วมันสอนมันมันทำให้เด็กตีโจทย์ได้มากขึ้น ซึ่งมันสามารถใช้กับการคูณและการหารได้ด้วยค่ะเดี๋ยวว่ากันต่อไปว่าคูณกับหารจะจะใช้อันนี้ต่อไหมหรือจะใช้อย่างอื่นค่ะก็วันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ